พายุโคโตะ วันนี้นะครับ เป็นพายุโซนร้อนยังคงหมุนพัดวนอยู่ในทะเลจีนใต้ เกือบไม่เคลื่อนที่ คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนใต้ ในช่วงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ พายุนี้ก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะครับ เมื่อเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนาม โดยจะปะทะกับมวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมอยู่ จะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยในระดับที่เป็นพายุ จึงไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ แต่หลังจากพายุอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้ว จะมีกระแสลมฝ่ายตะวันออก พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพ ปริมณฑล และภาคใต้ตอนบนได้ ทำให้ในช่วงวันที่สอง ถึงวันที่สี่ธันวาคม อาจจะมีความชื้น มีเมฆเพิ่มขึ้น และมีฝนในบางแห่ง